วยมากเลย เดี๋ยวเราใส่แน่นอนนะสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายโปรโมทลงไอจีให้ด้วยอ่า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใจดีจังเลยเสื้อสวยด้วยนะคะอ่ะอย่างบูธนี้คร่าวๆแนะนำนิดนึงนะคะก็จะเป็น Thailand Motographer ค่ะโดยชาว biker ที่เขาได้ไปขับขี่นะคะออกทริปมานะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปมาซึ่งจะอยู่ใน magazine ของ Fast Bike Thailand ด้วยนะคะคร่าวๆก็เรียกว่าเห็นไหมคะว่าสวยมากรูปภาพต่างๆซึ่ง ผู้ที่ถ่ายรูปนี้เขาชื่อว่าพี่โจนะคะฉายาพี่โจขับถ่ายคือขับไปถ่ายไป <laughs> ขับไปถ่ายไปนะคะโอเคก็แนะนำไว้เนาะตรงนี้สวยมากอ่ะงั้นเดี๋ยวไบรเนสตามมาด้านนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งบูธนะคะจะเป็นบูธของสปอนเซอร์หลักด้วยค่ะกับเป็นในส่วนของ Post Intermedia นะคะซึ่งจะมีนิตยสาร Cycling Plus Thailand Fast Bike Thailand และ L M N นะคะก็เปิดให้สมัครสมาชิกรายปีนะคะนี่ก็จะได้รับกระเป๋าสวยๆแบบนี้นะคะก็ถ้ายังไงแล้วสนใจค่ะกับ magazine นิตยสารของชาว Adventure นะคะก็มาสมัครรายปีได้เลยค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้มี นิตยสารนะคะทั้งสามเล่มของเราเลยมอบให้น้องเนทแล้วก็น้องไบร์ทนะคะคนละหนึ่งชุดนะคะอ่างั้นขออนุญาตอ่ะ จะมอบให้เองหรือให้เป็นตัวแทนเลยโอเคค่ะงั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนมอบให้เลยนะคะ ค่ะในเครือของ เรานะคะอีกหนึ่งชุดไหมคะ นี่ปกติแล้วเคยอ่านหนังสือประเภท Adventure อยู่นี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะอีกหนึ่งชุดนะคะขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะโอเคขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวไงเราไปที่บูธต่อไปกันเลยค่ะขอบคุณด้วยค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะเดี๋ยวจะ มา พบกับบูธของ Spider นะคะ Spider โอ้ พี่โป้งค่ะพี่โป้งของเรานะคะจากบูธ Spider ค่ะบูธนี้เขาจะมีแว่นตาค่ะไบรเนสค่ะซึ่งจะเป็นเอ่อเรียกว่าไฮไลท์ของเราเลยแว่นตาสำหรับนักปั่นจักรยานแล้วมันจะดีกว่าทั่วไปก็คือว่าแว่นตาเหล่านี้นอกจากดูแล้วหล่อเท่สวยมากแล้วเนี่ยคุณสมบัติทาให้เหยียบให้ทำอะไรไงก็ได้ไม่แตกนะคะ ใช่ เออ อุ้ยจริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ฮะ อ่ะสักสักคนละ สองคำสอง อ่ะพี่โป้งค่ะแนะนำเลยค่ะ
อ่าจะกระทืบเลยยังไงก็ได้ครับ กระโดดจากชั้นสองลงมาเลยก็ได้นะฮะเอาเลยครับ
แรงๆเลยค่ะ
เอาเลยครับ
ถ้าทำแตกมีให้ใช่ไหมพี่โป้งกล้าท้า
อ่าครับ
แรงกว่านี้ค่ะ
อ่าเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เออตื่นเต้น
เอาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าอ่าเอาอีกเออเอาอีก อ่า
นี่ถ้าใครทำแตกได้พี่โป้งมีแว่นตาให้นะ
อ่าใช่ ใช่ใช่มีของรางวัลให้ครับ
เออ แต่ว่าสำหรับไบรท์เนสพี่โป้งเตรียมไว้ให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมก็
โอ้แหม โอ้โหโอ้โห
มี อะไรสวยๆงามๆให้น้องสองคนครับ
อ่ะถ้างั้นแล้วนะคะพี่โป้งวันนี้ก็เตรียมแว่นตาจาก
ครับผม
Spider นะคะให้ทั้งไบรท์แล้วก็ให้ทั้งเนสเลยนะคะโอ้โห
เดี๋ยวนี้ให้สองน้อง
ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้พี่โป้งเลยค่ะแว่นตา Spider นะคะบอกนิดนึงว่าคุณสมบัติดีมากนอกจากจะตัดแสงหล่อมากนะ
โอ้โห
โอ้โหวิธี
เหมาะกับสุภาพสตรีอย่างมาก
วิ่ง action action ปั่นจักรยานเหรอ
หรือชอบสีฟ้าถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวให้น้องเลือก นี่ เลนเขาดี
ชอบสีอะไรครับ สีดำไม่มี
มีเลนเปลี่ยนสีด้วยใช่ไหมคะพี่โป้ง อ่ะอยากได้ไหมอยากได้ไหม
ในชั้นนี้จะมีเลนให้เปลี่ยนด้วยนะฮะสำหรับใช้ตอนกลางคืนก็ได้
อ่า
ครับผม
โอ้ใส่คู่กันใส่คู่กันเนี่ย จริงๆแล้ว ยู วี นี่กันได้แบบไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็มันแข็งแรงอย่างที่บอกค่ะก็คือว่าจะเป็นเศษหินเศษดินเวลาที่นักปั่นเขาออก adventure นี้ก็ป้องกันได้หมดเลยดีมากลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะพี่โป้ง
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วแถมด้วยนี่
อ่ามีของแถมเป็นอ่าผ้าคลุมสำหรับกัน
อือฮึ ค่ะ
ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ระบายเหงื่อระบายความร้อนได้ดี
ค่ะ เออ
นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่โป้งมากเลยขอบคุณนะคะ
ครับ
ก็ น้องไบร์ทน้องเนสเราก็เรียกว่าได้ แว่นตานะคะจาก Spider นี่บอกได้เลยว่า รับรองได้ว่าอยู่กับเราไปตลอดอายุการใช้งานยาวนานมากเพราะทนมาก
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่บูธถัดไปเลยนะคะ ร้อยบูธอ่า นะไบร์ทก็ จริงๆถ้ามีร้อยบูธเราก็พาไปทั้งหมดไบร์ทบอกว่า มีความสุขสนุกจังเลย <laughs> ไปบูธไหนก็มีของฝากใช่ไหมคะ น้องไบร์ทน้องเนทของเราก็มาเที่ยวบูธนี้ก็ฝากได้นะคะไบร์ทเนทเป็นบูธที่ให้ ทุกท่านเนี่ยได้มาทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือเป็นบูธของ โครงการอะไหล่มนุษย์ค่ะในกลุ่มสิทธิผลนะคะศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยอยากได้ของฝากสักชิ้นไหมคะ <laughs> เดี๋ยวขอขอมุมนี้ดีกว่าก็เดี๋ยวยังไงนะคะ บูธนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะขอแนะนำเป็นเรื่องราวของเขาสักนิดหนึ่งก็คือว่าเป็นบูธที่มาให้พวกเราเนี่ยแหละได้บริจาคอวัยวะแต่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะไบเนสการบริจาคอวัยวะเนี่ยสมมุติว่าเราอยากทำบุญมากเราแล้วก็มีดาราตอนนี้หลายๆท่านที่เรียกว่ามาบริจาคอวัยวะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าบริจาคแล้วใช่ว่าอวัยวะของคุณจะนำมาใช้ได้แล้วไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองก็ต้องมีผ่านกระบวนการโดยที่ว่าขออนุญาตพูดถึงตรงนี้นิดนึงถ้าหากเสียชีวิตต้องมีในเรื่องของการเสียชีวิตแล้วก็กั้นสมองตายเท่านั้นแล้วก็ต้องได้รับการเรียกว่าตัดสินใจนะคะวินิจฉัยจากแพทย์ถึงสามท่านใช่ไหม คะแล้วก็หนึ่งร่างกายนี้สามารถช่วยคนได้กี่คนพี่ เจ็ดถึงแปดท่าน เป็นหัวใจตับไต อ่าขอของฝากให้น้องเลยค่ะ ตับไตปอดนะคะอ๋อไม่ใช่ล้อเล่นนะจริงๆอยากจะแหมงั้นเดี๋ยวยังไงมีของฝากให้ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งบูธค่ะที่ชวนเชิญทุกท่านนะคะมาลองรู้จักกับการบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะคะน่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะอย่างน้อยเรารู้ว่าเป็นความรู้เนาะสำหรับการบริจาคอวัยวะนะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาน้อง Bright Nest มาที่บูธของ Brooks England เลยค่ะแม้แต่ละบูธก็เตรียมของฝากไม่แพ้กันเลยนะ เตรียมมาแบบขออนุญาต พอไหมคะถุงโอเค งั้นเดี๋ยว เราจะพูดถึงบูธนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะมีไฮไลท์เลยค่ะเป็นสินค้าเกี่ยวกับจักรยานก็คือเป็นอานหนังแท้เป็นหนังวัวจากประเทศอังกฤษนะคะ เห็นจักรยานสองคันนี้นะคะจะเป็นจักรยานคลาสสิกค่ะ Bright Nest ซึ่ง อย่างคันนี้เหลือกี่คันนะคะ
เอ่อเหลือไม่ถึงร้อยคัน
เหลือไม่ถึงร้อยคันอายุประมาณ
เอ่อสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
โรงงานปิดไปแล้ว
โรงงานปิดแล้วที่สำคัญตรงนี้แหละคือไม่มีโรงงานนั่นแสดงว่าจักรยานคันนี้จะเป็นจักรยานสำหรับนักสะสมใช่ใหม่มากใหม่มาก
หมดแล้วหมดเลย
อ่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ คันนี้สามหมื่นห้า
มีเกียร์ด้วยนะครับ
สวยมากค่ะแล้วก็อุ้ย <laughs> จริงๆก็ยังสามารถขี่ได้อยู่แต่จริงๆแล้วจะเป็นลักษณะว่าเป็นรถจักรยานคลาสสิกสะสมด้วยแล้วมาบูธของบูธอิงแลนด์นะคะสังเกตเลยค่ะอย่างที่บอกว่าจะ มีใช่เบาะหนังค่ะเป็นหนังวัวแท้จากประเทศอังกฤษตั้งแต่ปีพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหกร้อยกว่าปีค่ะไบเนส เออ มันพิเศษตรงนี้
ขี่ในระยะทางพันร้อยกิโล ใช่ ขี่ยาวๆเนี่ยหกสิบแน่นอนไปกลับได้
โอเคใช่ค่ะก็เป็นในลักษณะของรถจักรยานวินเทจคลาสสิกแล้วก็ยังมีaccessory อื่นๆนะคะทั้งยาง ไอ อาร์ ซี จากญี่ปุ่นนะคะมีแฮนด์จับมีเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับสินค้าวินเทจคลาสสิกจาก รถจักรยานด้วยอ่ะงั้นขอมอบของที่ระลึกให้ Bright Nest ด้วยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็มีเสื้อสวยๆนะคะมอนทันเต้เป็นชื่อของรถจักรยานยนต์ด้านหน้านะคะรถจักรยานขออภัยรถจักรยานข้างหน้านะคะสีแดงขาวคันนี้เองอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ด้วยค่ะสำหรับบูธ Brooks England และรวมถึง Bright Nest นะคะ guest พิเศษของเราที่ได้เดินมาเยี่ยมชมนะคะในโซนของเอเทียมสองค่ะขอบคุณมากค่ะ Brooks England ค่ะก็เดี๋ยวถัดมานะคะเราจะขอ สนใจไหมคะ นี้ตรงนี้จะเป็นบูธของ Bike Stop นะคะ ซึ่งก็จะมีจักรยานทั้งเสือหมอบเสือภูเขาแล้วก็มีจักรยาน ที่เป็นในด้านของแบบไฮบริดด้วย งั้นเดี๋ยวมาถึงบูธนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ Bright Nest นะคะ อยู่ที่บูธกิจกรรมนี้พร้อมกับเรามีพิธีกรของ Yamaha เป็นพิธีกรหลักทุกคนอยู่แล้วด้วยงั้นเดี๋ยวเราส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับ Yamaha เลยค่ะ
ครับผมขอขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะสวัสดีน้องไบร์ทและน้องเนสด้วยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับน้องออยครับเดี๋ยวก่อนที่
ค่ะ
เราจะมาสัมภาษณ์น้องไบร์ทน้องเนสขอย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ค่ะย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ
นะครับในการ โพสต์ใน เฟซบุ๊กของเรานะฮะกับการร่วมสนุกเล่นเกมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องออยจะมา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อธิบายกติกาเลยเดี๋ยวสำหรับแฟนคลับเดี๋ยวลองดูนะครับอธิบายกติกานิดนึง
ค่ะพิธีกรมากเลยนะคะ คลิกไปที่ Facebook ปุ๊บเนี่ยพิมพ์ว่า Yamaha Society ค่ะ เมื่อพิมพ์ไป Yamaha Society ปุ๊บเนี่ย เมื่อพี่ๆนะคะ แฟนคลับน้องไบรท์น้องเนสมาถ่ายรูปกับ Wave Runner คันสีแดงเนี่ยนำรูปภาพของพี่ๆไปโพสต์ใต้ภาพคอมเมนต์ Adventure นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวทีมงานโชว์นะคะ ใต้ภาพคอมเมนต์ Adventure ใต้ภาพนี้เลย โพสต์ลงไปแล้วนะคะ ก็รีบบอกเพื่อนๆของพี่ๆนะคะ ให้มากดไลค์รูปมากที่สุดค่ะ ห้าท่านนะคะ ห้าท่านแรกนะคะ ที่มีไลค์มากที่สุด จะได้ไป Meet and Greet กับน้องไบรท์และน้องเนสนะคะ ได้ทดลองขับขี่ Wave Runner ในวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนเนาะพี่อู๊ด
ถูกต้องครับอันนี้คือเป็นแค่จำลองภาพนะวันนี้จำลองภาพกับ
ค่ะ ค่ะ
บูธยามาฮ่า เอาละครับเห็นไหม
โอ้โห
มี
เท่
บอกแล้วออนไลน์
โอ้สองร้อยไลค์แน่เลย
สองร้อยไลค์วันนี้ผมบอกเลยว่ามันต้องขึ้นเป็นถึงหลักพัน
โอ้โห
ผมมั่นใจว่าถึงหลักพันแหมสำหรับแฟนคลับมาทั้งทีแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากน้องไบร์ทน้องเนสนะมาร่วมกิจกรรมเพื่อโปรโมทกิจกรรมที่เราจะไปพาแฟนคลับไปนะครับผมเป็นไงบ้างถามความรู้สึกยังเมื่อเมื่อเช้าได้ลองได้สัมผัสแล้วกับ
ค่ะ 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 ได้ลองขี่อยู่ละ
Wave Runner ของเราเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็ รู้สึกว่ามันมันใหญ่อะข้างในอะมันกว้างดีอะ มันเออรับรู้ได้ว่าฐานมันแน่นมากไม่มีลมแน่นอน
แล้วพร้อมยังทำวอร์มร่างกายบ้างไหมครับ
โอ้ยวอร์มมาทั้งชีวิตมาแล้ว
พร้อมมาทั้งชีวิตแล้วใช่ไหม
วอร์มแล้ว
แล้วต้องถามอย่างนี้ดีกว่าแล้วแฟนๆล่ะครับพร้อมไหมฮะที่จะเป็นหนึ่งในห้าที่ร่วม Meet and Greet
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมครับ ผมเงียบเลย
เอาเสียงอ่อนเลย
เสียงอ่อนเลยอ่ะ
พร้อมไหมขอดังๆพร้อมไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยยังไงอ่ะเดี๋ยวเราต้องมีอาจารย์สอนก่อนถ้าเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ
น้องไบร์ทน้องเนสนะครับเดี๋ยวตอนนี้ถ้ายังไงผมขอเรียนเชิญนะฮะแชมป์ดีกรีแชมป์ประเทศไทยและรองแชมป์ประเทศไทยนะครับในการแข่งขัน
โอ้
เจ็ตสกีนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ได้แก่พี่ธีระและพี่สุภัคเสร็จธุระค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตรงกลางเลยนะคะ
มาเลยครับเดี๋ยวยืนกันนิดนึงนะครับ นี่เลยเราดีกรีแชมป์ประเทศไทยเลยเราต้องสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงเป็นไงบ้างครับวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมในที่บูธยามาฮ่าของเรา
ค่ะ
แล้วก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับผม
ก็ต้องถามนิดนึงเลยว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาขับขี่เครื่องที่เป็นรุ่นเดียวกับที่แชมป์ประเทศไทยนะได้ขับขี่เลยเดี๋ยวขอแนะนำหน่อยแนะนำนิดนึงว่าตอนนี้เราขับขี่ เรือรุ่นอะไรอยู่ครับ
ผมก็ผมก็แข่งในรุ่นของโอ สี่จังหวะนะครับรุ่น เครื่องเครื่องสต็อกเครื่องนี้เลยครับก็เป็นรุ่น เอฟ แซด อาร์ นะครับผมพันแปดร้อยซีซี ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยนะคะ
ตัวนี้เลยนะฮะต้องบอกเลยเลยว่าเป็นตัวที่แชมป์ประเทศไทย
ตัวนี้ ตอนนี้นะครับ
เป็นไงฮะ ดูขลังเลยใช่ไหม
หลังเพราะมีรอยนี้ไหม
แล้วเป็นไงนะเราหลังจากที่เห็นแชมป์ขี่มาแล้วแล้วเราอยากขี่ได้เหมือนแชมป์ไหมฮะ
อยากมาก เพราะว่าพอขี่ได้แล้วรู้สึกมันหล่อ
ค่ะ
ต้องบอกดูดูจากภาพดูจากภาพครับตอนนี้เห็นจากภาพไหม
โอ้โห
อยากได้บรรยากาศอย่างนี้ไหม
เหมือนแบบเราเป็นเจ้าสมุทรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ถูกต้องแล้วแต่ว่างานนี้เราจะเป็นเจ้าของแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเลยนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวในวันที่หนึ่งนะคะใครนะคะที่เป็นแฟนคลับน้องเนสกับน้องไบรท์นะคะห้ามพลาดเลยนะคะห้าท่านแรกเท่านั้นนะ วันที่หนึ่งนี้แล้วนะคะพี่อู๊ด
ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวถามนิดนึงครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ของ
ค่ะ
Yamaha และเทคโนโลยีของ Yamaha ที่เราจะได้ลองขับขี่กันนะฮะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับเทคโนโลยีใหม่ของ Yamaha
ก็เทคโนโลยีก็ดีมากขึ้นครับก็มีนวัตกรรมใหม่ ทางด้านระบบคันเร่งคู่แรกของโลกครับทำให้ขับขี่ง่ายขึ้น
อ๋อและในปีหน้ามั่นใจมากไหมว่าสำหรับเรือเวฟไรเดอร์ของ Yamaha จะพาเราได้แชมป์ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งรักษาแชมป์ได้
มั่นใจครับ
มั่นใจเลยใช่ไหมครับ
เป็นร้อยเลย
มีทั้งแชมป์และรองแชมป์ครับต้องบอกเลยว่าตระกูลนี้เป็นแชมป์ประเทศไทยเรียกว่าตระกูล
น้องเนสสงสัย
ใช่ ต้องบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีแบบว่า เอาละครับ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้วันนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะลองสอนท่าทางให้น้องนิดนึงนะฮะบอกน้องนิดนึงว่าท่าทางในการนั่งการขับขี่เป็นยังไงนะมาสอนเทคนิคอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญที่เรือเลยครับตอนนี้มาเลยวันนี้เราขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ มาได้เลยโอ้โห